เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับ Master Accelerator นะครับ ก็ผมเองนะฮะ <laughs> วันนี้ผมจะมาสอนโหลดโปรแกรมนะครับ เป็นโปรแกรม โปรแกรมที่สามารถเล่นเกมมือถือในคอมได้นะฮะ ก็เป็นโปรแกรม Nox นั่นเองนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ ก็เข้าไปที่ Google นะฮะ อันไหนก็ได้นะครับ เป็นโคมก็ได้นะฮะเอาผมเข้าโคมแล้วกันนะ ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> อาจจะช้านิดนึงนะครับ ก็ให้น้องๆหรือเป็นเพื่อนทุกคนนะครับ พิมพ์ไปว่า nox นะฮะ เอาเออ nox ฮะ N O K นะครับ หรือว่าเราจะพิมพ์เป็นภาษาไทยก็ได้นะ แบบอย่างนี้เลย nox นะฮะ แบบนี้เลย <laughs> nox สุดๆเอ้ยเดี๋ยว nox ไม่ได้ what the fuck ก็เอาเป็นว่าพิมพ์แบบที่ผมบอกอะขั้นแรกก็แล้วกันนะ พิมพ์ N O K นะครับ เอา N O X นะฮะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว N O X นะฮะ อ่า ก็จะบอกว่าเป็นโปรแกรมฟรีนะครับ อ่า ให้น้องๆนะครับ คลิกเข้าไปที่อันแรกเลยนะครับ อันแรกเลย อ่า นี่ครับ นี่คือเป็นโปรแกรมที่ Nox Layer ครับ สุดยอดโปรแกรมสำหรับจำลอง Android สำหรับการเล่นเกมมือถือบน พี ซี นะครับ ก็ดาวน์โหลดเลยนะฮะ ก็จะเป็นรุ่น หกจุดหกจุดหนึ่งจุดหนึ่ง <laughs> รุ่นอะไรเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ดาวน์โหลดไปเลยนะครับ ก็คลิกไปเลยนะก็จะเป็นการดาวน์โหลดนะครับ อ่า คราวนี้ก็รอนะฮะ อ่า รอไปปุ๊บ ก็โหลดเสร็จแล้วเนาะ อ่า เราสามารถคลิกปิดโปรแกรมไปได้เลยนะ เรา เราแบบเข้าอันอื่นก็ได้ เข้าแบบ YouTube หรืออะไรก็ได้ ก็สามารถปิดหน้าแท็บไปได้เลยนะครับ เพราะว่าเป็นการดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ก็รอนะครับผม อ๋อ นานจังวะ ก็เน็ตช้านะฮะ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็เร็วสุดละ อ่า ก็พอดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ก็จะขึ้น เอ่อ หน้าต่างประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวรอมันก่อน รอมันก่อน ยังไม่ขึ้นเลย นี่ครับ ก็จะขึ้นประมาณนี้นะฮะ ดูเมาส์ผมนะครับ มันก็จะขึ้นประมาณแบบ nox นะ nox step นะครับ set up nox set up นะฮะ แล้วก็ปิดหน้าจอ เอ่อ โคมไปได้เลยนะครับ คลิกไปเลย อ่า แล้วเราก็ไปที่ เอ่อ พี ซี ของเรานะครับ อ่าฮะ แล้วเราก็เข้าไปที่คำว่าดาวน์โหลดนะครับ ก็สำหรับคนที่หาดาวน์โหลดไม่เจอก็อาจจะอยู่แถบนี้ก็ได้นะครับ ก็ลองหาดูนะ อ่า มานี่ปุ๊บ เราก็จะหาโปรแกรมของเราเลยนะครับ โปรแกรม Nox นะฮะ เอ๊ะ อยู่ไหนวะ นี่ไง เจอละ ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปเลยครับ หรือว่า คลิก Open ก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมอะ คลิกเข้าไปเลยครับ คลิกเข้าไปจะง่ายกว่าแบบไม่ต้องไปซับซ้อนอะไรเฮ้ยปุ๊บคลิกเข้าไปเลย ให้เราตอบ yes นะครับ อ่า คราวนี้ก็รอนะฮะ รอยาวๆเลยครับ ผมจะไม่ตัด ผมจะไม่อะไรนะ ผมจะทำแบบ ทำไปพร้อมกับคนดูเลยอะ Overwise install นะฮะ ก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ ก็รอนะฮะ รอให้มันแบบหมุนไปครบร้อยเลยนะครับ ซึ่งหน้าต่างนี้เราก็ อ่า เดี๋ยวค่อยปิดนะ รอให้มันดาวน์โหลดเสร็จก่อนนะครับ รอไปนะฮะ ห้าสิบแล้วนะครับผม เจ็ดสิบ เดี๋ยวอย่าหยุด <laughs> ก็รอไปยาวๆแล้วฮะ ก็จังหวะนี้ก็เราก็มาคุยอะไรกันเล็กๆน้อยๆนะฮะ คือช่องผมเนี่ยเป็นช่องสำหรับ เขาเรียกอะไรนะ เป็นแบบเล่นเกมไปด้วย ทำวิดีโอสอนไปด้วยนะครับ อ่า ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันเนาะ ก็อย่าลืมกด ติดตามนะครับ สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ ผมก็เรียนที่เดียวกับพี่เจมาสเตอร์นั่นแหละครับ <laughs> อาจารย์สาขาบอกนะฮะ อัพให้เราสตาร์ทนะฮะ กดสตาร์ทไปนะครับ อ่า มันก็จะขึ้น nox Layer นะฮะ ให้เรารอนะครับ เนี่ยครับ เริ่มมาแล้วครับ นี่จะเป็นเกมในมือถือนะครับ เราสามารถเล่นในคอมได้ ก็วิธีดาวน์โหลดก็ไม่ยากนะครับ ก็อย่างที่บอกไปขั้นต้นนะฮะ แต่อย่าพิมพ์แบบเหมือนผมนะ <laughs> พิมพ์ภาษาไทยไปที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ อ่า ก็รอไปยาวๆเลยฮะ อ๋อ อันนี้เป็นโปรแกรม ของผมนะ <laughs> ไม่เกี่ยวนะ อันนี้ไม่เกี่ยว ก็รอไปยาวๆนะฮะ ก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ Android is starting นะครับ หมายถึงแบบกำลังแบบปรับ Android อะไรสักอย่าง โอ้โห รอ รอ รอนานมาก เอื้อ คอมจะไหวไหมเนี่ย ก็ สำหรับ เอ่อ มันมีวิธีตั้งค่าอยู่นะ สำหรับ เอ่อ คอมที่แบบเล่นไม่ได้ หรือว่า แบบช้าในการใช้โปรแกรมนี้นะครับ ก็ถ้าอยากให้ผมสอนก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ก็วิธีปรับก็เดี๋ยวค่อยไว้สอนวิดีโอหน้าเนาะ ถ้าใคร ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ ก็ สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ อ่า อันนี้คือผมมาสอนวิธีโหลดนะครับ อ่า ก็เข้าใจกันเนาะ นี่แต่ทำไมมันนานอย่างวะเนี่ย เอื้อ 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 นี่จะเป็นเวอร์ชั่นที่แบบคิดว่า ล่าสุดนะ ณ ตอนนี้นะครับ หกจุดหกจุดหนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ย อ๋อ หอนมาก เอื้อ ก็ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่มันเอ่อ set starting เอ่อ เสร็จนะครับ เอาละฮะ ก็ จะขึ้นหน้าจอประมาณนี้นะครับ นี่คือการ ดาวน์โหลดนะครับ อ่า โปรแกรม nox บน พี ซี นะครับ จากที่เราเล่นเกมใน Android ในมือถือก็ เราสามารถเล่น เกมในคอมพิวเตอร์ได้แล้วนะฮะ ก็ปิดไปเลยแบบนี้ครับ โอ้โห ก็ถ้าเราโหลดเสร็จนะครับ ก็จะขึ้นหน้าจอประมาณนี้นะครับ สองอันนี้นะฮะ ในเมาส์ผมเนี่ย ให้เราเข้าอันแรกนะครับ อ่า ให้เราแบบ ให้เราอยากจะเล่นปุ๊บเราก็เข้าอันแรก อันที่สองนี่ผมไม่มั่นใจว่ามันคืออะไร แต่ว่า คืออันแรกเนี่ยเป็น ตัวตัวของมันนะครับ อ่า ก็ สำหรับในของโปรแกรม nox นะครับ จะมีนี่ครับ Free Fire นะครับ พับ จี Lite พับ จี Mobile ติดติดติด พับ จี Lite ไปหน่อย พับ จี Mobile นะครับ อ่า มี อาร์ โอ วี ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าอยากเล่นก็พิมพ์เข้าไปว่า อาร์ โอ วี เลยนะครับ ค้นหา เอาค้นหา ค้นหา ค้นหาไม่ได้ ค้นหาไม่ได้ ก็ จะประมาณนี้นะครับ อ่า นี่ไง โอ้ ได้แล้ว เฮ้ย รีเลย์ชิบหาย อ่า เดี๋ยวผมจะต้องไปตั้งค่าอะไรสักอย่างนะครับ ถ้าเราอยากเล่น อาร์ โอ วี ก็นี่เลยครับ อาร์ โอ วี นะฮะ พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ ค้นหานะฮะ ก็ดาวน์โหลดเสร็จใหม่ๆก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า อ่า อาร์ โอ วี ครับ เราค้นหาไปแล้วนะฮะ เอื้อ ขาวจั๊วะ กำลังดาวน์โหลดอยู่นะฮะ ก็ อ่า ประมาณนี้นะครับ เฮ้ย มันโหลดช้าอย่างเงี้ย เน็ตเน็ตฉัน โอ้ my god อ๋อ อ่ะ <laughs> เรียบร้อย อ่า ก็ อ่ะ มันเข้าไม่ได้ก็ขี้เกียจรอ ตัดมาตอนจบเลยแล้วกันนะ แล้วกันเลยก็แล้วกันนะครับ อ่า ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการ อ่า เขาเรียกอะไรนะ การโหลดโปรแกรม nox ครับ โหลดได้โหลดไม่ได้สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ผมจะไปตอบทุกคนเลยนะครับ อ่า ก็ ข้างหน้าผมจะมาสอนโหลดอะไรก็ติดตามกันด้วยนะครับผม อ่า ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจของผมกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม โอเค สวัสดีจ้า สวัสดีครับผม อ่าฮะ